ก่อนที่ผู้ประกอบการจะเดินทางออกไปทำธุรกิจใน ASEAN การเตรียมความพร้อมโดยเฉพาะเรื่องข้อมูลน่าจะเป็นสิ่งสำคัญอันดับแรก ประเทศไทยมีหน่วยงานภาครัฐ และศูนย์ที่ให้บริการข้อมูล ธุรกิจการค้าการลงทุนใน ASEAN จัดกิจกรรมหาพันธมิตรทางธุรกิจและอีกมากมาย ที่พร้อมให้บริการแนะนำให้คำปรึกษาโดยไม่มีค่าใช้จ่าย ศูนย์บริการแบบ One Stop Service ของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ ที่สำนักงานถนนรัชดาภิเษกกรุงเทพ และกรมพัฒนาธุรกิจกระทรวงพาณิชย์ ก็ยังเป็นอีกสองแหล่งข้อมูลที่สำคัญในการออกไปทำการค้าการลงทุนใน ASEAN ครับ ศูนย์พัฒนาการค้าและธุรกิจไทยในประชาคมเศรษฐกิจ ASEAN หรือ เอ อี ซี Business Support Center ซึ่งมีสำนักงานตั้งอยู่ใน ASEAN ทั้ง เก้า ประเทศ เมื่อข้อมูลแน่นแล้ว ขั้นต่อไปผมแนะนำให้ออกเดินทางไปดูตลาดในประเทศที่ท่านสนใจเลยครับ คำถามคือแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรล่ะ ตลาดของแต่ละประเทศคือตลาดไหน เมื่อไปถึงประเทศจุดหมายแล้ว สถานที่หนึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นบ้านของคนไทยในต่างแดน ที่พร้อมจะต้อนรับอย่างเป็นมิตรนั่นคือ สถานทูตและสถานกงสุลไทยในแต่ละประเทศครับ ที่นั่นจะมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำและคำปรึกษาเกี่ยวกับภาพรวม และสภาพแวดล้อมด้านการค้าและการลงทุนของแต่ละประเทศได้เป็นอย่างดีครับ อีกสถานที่หนึ่ง ซึ่งท่านควรเข้าไปสอบถามข้อมูลด้วย ก็คือสำนักงานส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ หรือสำนักงานไทยเทรด ซึ่งตั้งอยู่ในทุกประเทศ ASEAN ยกเว้นประเทศบรูไน ท่านผู้ช่วยทูตฝ่ายพาณิชย์ ซึ่งประจำอยู่ที่สำนักงานไทยเทรด และเจ้าหน้าที่คือตัวจริงที่รู้ข้อมูลเชิงลึกเรื่องการค้าการลงทุนในแต่ละประเทศครับ อีกหนึ่งผู้ช่วยที่ดีของนักธุรกิจไทยใน ASEAN คือธนาคารครับ โดยเฉพาะธนาคารพาณิชย์ของไทยที่ออกไปเปิดสาขาในประเทศ ASEAN แล้ว